เคล็ดวิชา
พุทธเมตตาหลวงปู่วิเวียรวัดดวงแข ท่ามกลางเสียงระฆังที่ดังกังวานเหนือวัดดวงแขกรุงเทพมหานคร ในเช้าของวันธรรมดา ชายชราผู้ หนึ่งเดินเข้าสู่ลานวัดด้วยท่าทางอ่อนล้า เขาพยุงลูกสาวตัวเล็กที่มีใบหน้าเหลืองซีดไข้ขึ้นสูง และไม่มีแรงแม้แต่จะร้องไห้ ชายคนนั้นมองไปที่พระภิกษุในจีวรสีกรัก ที่นั่งสมาธิอยู่ภายในศาลาการประเรียน แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหวัง ความหวังเดียวที่เขาเหลืออยู่หลังจาก ทุกวิธีการรักษาล้มเหลว หลวงปู่ ช่วยลูกผมด้วยเถอะครับ เสียงชายชราสั่นเครือ ท่านหลวงปู่วิเชียรทิตปุญโญท่านพยักหน้าเบาๆและเรียกให้ชายผู้นั้น พาลูกสาวมานั่งตรงหน้า หลวงปู่หลับตาลงอีกครั้งมือของท่านจับลูกประคำ ในขณะที่สวดมนต์เบาๆชายชรารู้สึกเหมือนบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไป มีแสงสว่างเรืองรองบางเบาปรากฏขึ้นรอบกายของหลวงปู่ แสงนั้นเหมือนจะชำระ ล้างความมืดมนในหัวใจของเขา เมื่อบทสวดสิ้นสุดหลวงปู่ใช้น้ำพระพุทธมนต์พรม เบาๆที่ศีรษะของเด็กหญิง ท่านพูดด้วยน้ำเสียงสงบว่า พากลับบ้านเถิด โลกนี้จะทุเลาในอีก3 วัน พ่อแม่จงทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร และให้ภาวนาคาถานี้ จากนั้น หลวงปู่ได้มอบยันต์พุทธเมตตาให้แก่ชายชราโดยกล่าวว่า ยันนี้เป็นตัวแทนของพระพุทธเมตตา จงพกไว้ใกล้ตัว แล้วลูกเจ้าจะปลอดภัย ชายชรายกมือขึ้นไหว้ด้วยความซาบซึ้ง เขาพาลูกสาวกลับบ้าน และในคืนเดียวกันนั่นเอง เด็กหญิงเริ่มมีอาการดีขึ้น ไข้ลดลง และลุกขึ้นมาพูดได้ในเช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องนี้กลายเป็นที่เล่าลือ ในหมู่ชาวบ้านและศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่วิเวียรก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ อีกครั้งหนึ่งในวันเพ็ญเดือน12 หลวงปู่วิเวียรกำลังเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครั้งใหญ่ เสียงสวดมนต์ของท่านและพระสงฆ์รูปอื่นๆดังก้องไปทั่วศาลาใหญ่ ท่ามกลางญาติโยมที่นั่งสงบนิ่งในสมาธิ แต่ทันใดนั้นท้องฟ้าซึ่งมืดครึ้มด้วยเมฆฝนกลับสดใสขึ้นอย่างฉับพลัน บรรยากาศที่เครียดและมืดมนนั้น ถูกแทนที่ด้วยความเย็นสบายและแสงจันทร์ที่สาดส่อง มีผู้คนในศาลากล่าวว่าพวกเขาเห็นแสงเรืองรองรอบตัวหลวงปู่เหมือนแสงอาทิตย์เล็กๆที่เปล่งแสงอยู่ตรงนั้น หลวงปู่สวดมนต์ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความสงบ ความรู้สึกของคนในศาลาเหมือนถูกโอบล้อมด้วยพลังแห่งเมตตา บางคนถึงกับน้ำตาไหลด้วยความปลื้มปิติ หลวงปู่หยิบยันต์พุทธเมตตา ซึ่งปลุกเสกในพิธีมอบให้แก่ผู้ศรัทธา โดยกล่าวว่า ยันนี้มิใช่เพียงเครื่องราง หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นในพุทธคุณ จงรักษาไว้ด้วยศรัทธา หลวงปู่วิเวียรมรณภาพในปีพุทธศักราช 2537 สิริอายุได้ 73 ปี แต่เหตุการณ์อัศจรรย์ยังคงดำเนินต่อไป เมื่อร่างของท่านไม่เน่าเปื่อย แม้จะผ่านไปหลายปี ญาติโยมที่เดินทางมาสักการะต่างกล่าวว่า พวกเขาได้กลิ่นหอมอบอวลในบริเวณที่ตั้งร่างของท่าน เป็นกลิ่นที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ร่างของหลวงปู่ถูกบรรจุไว้ในโลงแก้ว และตั้งอยู่ในศาลาวัดดวงแข เพื่อให้ผู้คนที่มากราบไหว้ เรื่องราวของท่านยังคงถูกกล่าวขานในฐานะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้เป็นแสงสว่างในหัวใจของผู้คนทั้งปวง ลำดับต่อไป จะสาธิตวิธีการลงยันต์พุทธเมตตา
พุทธ พุทธา พุทเท พุทธัง อรหังพุทโธ นะ โม พุทธายะสัตตุโนพุทโธ พุทธ เมต ตา กาโลโหติสัมภโว
ยันนี้มีคุณวิเศษทางด้านเมตตาเป็นคาถาครอบจักรวาลทั้งเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีค้าขาย เข้าหาเจ้านาย เวลาเราจะใช้ยันนี้ให้ท่องคาถาที่ปลุกเสกนั้น3จบ5จบหรือ9จบก็ได้ยันพุทธเมตตานี้ท่านให้ทำเป็นตะกรุด หรือลบผงสำหรับสร้างวัตถุมงคลหรือนำผงที่ลงยันนั้น มาทาหน้าทาตัวเป็นเมตตามหานิยมยิ่งนัก เมื่อลงยันแล้วท่านให้ปลุกเสกด้วยคาถา นี้ว่า พุทธพุทธาพุทเทพุทธังอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธเมตตา
แสงแห่งธรรมทอประกาย เมตตาไม่เสื่อมคลาย หลวงปู่ ผู้เป็นสี ดวงใจ คนศรัทธาโอหลวงปู่วิวีทุปุญโญ ศูนย์รวมใจผู้คนทุกรุ่นวัย ด้วยศรัทธา เปี่ยมเมตตาและปัญญาย้ำเตือนทางสายธรรม แสงทองส่องจากใจท่านปัดเป่าทุกทางความทุกข์หลุดลอยไป ยังกดเมตตาเป็นเครื่องหมายหลวงปู่ประทับไว้ในใจเรานิรันดร์ปลุกเสกน้ำมนต์สายใยแห่งความหวังลานวัดกลายเป็นพลัง ความรักยังคงยังยืน หลวงปู่วิเวียนพระผู้ทรงศีล ดวงใจเราจะภาวนา ให้ธรรมท่านคงอยู่ไปในใจชาวพุทธทุกๆคน โอ้หลวงปู่ เมตตาธรรมยังยืน หลวงปู่วิเวียนทุตปุญโญ ศูนย์รวมใจผู้คนทุกรุ่นวัย โดยศรัทธาเปี่ยมเมตตาและปัญญาย้ำเตือนทางสายธรรม สายธรรม แสงทองส่องจากใจท่านปัดเป่าทุกผ่านความทุกข์หลุดลอยไป ยันต์พุทธเมตตาเป็นเครื่องหมายหลวงปู่ประทับไว้ในใจเรานิรันดร์ ปลุกเสกน้ำมนต์สายใยแห่งความหวังลานวัดกลายเป็นพลัง ความรักยังคงยั่งยืนหลวงปู่วิเวียนพระผู้ทรงศีล ดวงใจเราจะภาวนา ให้ธรรมท่านคงอยู่ไปในใจชาวพุทธทุกๆคน โอ้หลวงปู่ เมตตาธรรมยั่งยืน